เย้
วันนี้เราปีแก่นะฮะ
ปีสามแล้วนะครับทุกคน
ไปเรียนกันเถอะไอ้แก่
ไปเรียนกันเถอะ
เพื่อนๆเราเราไปตั้งใจเรียน
ได้จากการคำนวณเนี่ยผ่านช่องทางเฟซ โอเค ตอนนี้เราเข้าใจโครงสร้าง เราจะเห็นว่า MATLAB เนี่ยก็ทำการคำนวณค่า แต่เรายังไม่ได้ทำการเก็บค่าของตัวแปรจริงไหมฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ในหน้าต่างของ MATLAB เนี่ยมันยังไม่มีตัวแปรตัวเปรียบเทียบนะครับ มากกว่าน้อยกว่า มากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับ
Happy birthday Happy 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 birthday คือกันเด้อพี่ แฮปกันมือนี่พี่กันมือใดก็ได้ เฮ้ยได้คลิปแฮปแล้วเว้ย
Machine ใช่ไหมอันนี้ machine
เออน่าจะ
เหมือน machinery
Machine design เขาบอกว่า อ่ะ
มันไม่ยอมรู้เอา
ไปประจานเลยคนที่มันไม่ยอม move on อ่ะ
เออ move on
เดินไปเอฟไปก็ได้มึงดูแผ่นเพื่อนเป็นรูปหมดแล้วนั่น หมดข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวที่มาอีก
เล่มจริงเล่มจริงคัมภีร์ไบเบิลใช่ไหม
Machine design
นี่ไงมันมี
เล่มหนาเท่านี้
รีบเทมาเล่นทำไมแบบนี้ได้เทไม่ได้วะ
นี่นะครับ ตึกภาควิชาเครื่องกลเรามีอุปกรณ์จากโรงเรียนฮอกวอตส์นะ
ฮอกวอตส์
ฮอกวอตส์
ปุ่ม ไปแล้วมาเป็นเป็นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ take สอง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 
Walk Week เจ็ดวันเจอกัน
นะครับแต่วันนี้ในบทที่ห้าเราจะใช้ เค ที นะครับ เมื่อก่อนตัวนี้มันคือสามหนึ่งหนึ่ง แต่ไม่รู้ใครเอารหัส
มันคือภาษาอะไรครับทุกคน
เปลี่ยนมาสักสี่ห้าปีแล้ว
Machine design นี่ภาษาเครื่องจักรนะ
ใครใครใครรู้ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ฝากบอกผมด้วยเพราะว่าผมไม่รู้เลย
คนเรียนยังไม่รู้
ตารางนี้ออกมาครับเอาตารางนี้ไปใช้ในการทำโจทย์นะครับเรามอง
เอาข้อหนึ่งคือกูไปอยู่แล้ว
โอ้ ข้อสองข้อสองข้อสอง
ข้อสองคือ กูรีบแดก
โอ้
มีข้อสามไหม
เอาอะไร
ไม่เพราะว่าพี่ชายบอกว่ามันจะไปกินตรงแคมป์แล้วเขาไปเตะบอล ซึ่งแม่งวิกฤตกับกูอีก นี่ก็คนดูตัดสินได้
ดูครับคุณว่าวันนี้ผมจะเตะบอลหรือไม่ได้เตะ
เออเกิดเพื่อนปีละครั้ง
เออปีละครั้ง
แต่เตะบอลปีละหลายครั้งไม่ยอม
เวลาเพื่อนแค่สักสามชั่วโมงไม่ได้หรือไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปมาเฉลยว่าไปไม่ไป
โอ้
เขาไปชัวร์ครับผม
ทำการลงมือปฏิบัติ นะครับมันก็จะเป็น รายวิชา
เย้
ง่วงนอนมากเลย
นี่เป็นคาบ introduction เลยนะครับ ก็คือ เป็น intro ก่อนเข้าไปเรียนแลบเครื่องกลจริงๆนะครับ คุยกับอาจารย์ เฮ้ยทุกคนอันนี้คืออะไรน่ากลัวมากเอาดีเอาละครับ half day ของผมนะครับวันนี้ก็มาดูท่าแร่รอบปฐมทัศน์นะครับและคือรถติดจนเกือบมาลงทะเบียนไม่ทันอ่ะทุกคนคิดดูก็เลยลงเดินเลยตาม step ถึงไวกว่าใน map เกือบครึ่งชั่วโมงเอาถึงนะจ้าพี่น้องรอบนี้ไม่หลงเด้อจ้าอันนี้ผมมาที่พารากอนซีนีเพล็กซ์นะครับเป็นงานเปิดตัวของภาพยนตร์ท่าแร่นะครับก็มาถึงคือผมเจอนี่ทุกคนคือแบบพี่เขาทำถึงมากและนี่ครับพี่ก้องห้วยไร่ เอฟ ซี เด้อไอ้และนี่ก็พบปะนักแสดงครับได้เห็นคุณชายจุฑาเทพตัวจริงน้ำตาผมจะไหลแล้วผมก็ได้ตั๋วท่าแร่มาอยู่ในมือเช่นเคยครับอ่ะฮะอ่ะอ่ะอ่ะหนังเรื่องนี้ก็เล่นเกี่ยวกับความเชื่อนะครับผีแล้วก็ศาสนานะครับเป็นการผสมผสานกันระหว่างการไล่ผีของไทยแล้วก็ศาสนาคริสต์ถึงเวลาไปดูแล้วไปกันเลย
ปกติเสียงผมก็ไม่ดีอยู่แล้วนะแต่ขนาดไม่ดีนี่ฟังแทบไม่ได้
คุณว่านี่เกินไหมครับ ไม่เกินครับ
ไปเว้ย ไม่เอาสู่ YouTube
เราต้องเบลอเราต้องแบบว่าเซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์เหรอ
พี่
อาจจะยัง เออดีได้เป็นหนึ่งคอนเทนต์ เฮ้ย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  สองคอนเทนต์ Next subject is อะไรเอ่ย Next class is automotive controlling controller controlation
Control เรียแมน เขาบอกว่ายากมาก
ยากทุกตัวพังเนี้ย
เออก็จริง
ที่จะต้องคุยกันนะครับ นักศึกษาก็ลองไปไปมาบอกได้คุณอาจารย์สอนไม่รู้เรื่องยังไงบอกได้ จะได้ปรับ
พวกไอ้ภูไม่ส่งกูลูกจิตนี้เลย
เลิกคลาส
แล้วก็สอนเลยไม่รู้จะทำอะไร
พูดได้ยินครั้งเดียวแล้วพูดตอบได้เลยอะ
แม่กูเนี่ยนะ
ส่งกล้องให้คนที่เป็นดาราที่สุด
นี่เอากูดียังไงวะ
ได้
เอาเร็วๆโอ้ย
มึงช่วยกูคิดหน่อยดิคิดไม่ออกอะ
กู ส่งกล้องให้คนที่ให้คนที่ไหนที่สุด
คนที่อะไรนะ
คนที่ไหนที่สุด
นี่แม่งเลือนสุดจริงด้วย ส่งกล้องให้คนที่เฮ้ยบ่อยที่สุด
กูรู้เลย
การประเมินตัวค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งสามตัวนี้นะครับน้องจะต้อง
H เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อไหร่จะ move อ่ะเฮีย กูนอนเมื่อไหร่เฮียเฮียจะ move วันนี้มาตีแบดกันนะครับ เพราะว่าวันพฤหัสนี้เราไม่มีเรียนก็เลย exercising
ตบไงให้ได้เหมือนเจอวัด น้ำอะไรอ่ะ น้ำหวานเหรอ
หอบไปแล้ว
โอ้เหนื่อยมากเลยวันนี้
จริงข้าวก็ไม่ได้กิน เย้ ในวันที่ไม่มีเรียนนั้น ก็ยังมีงานรอเราอยู่
บอกวี
เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมกำลังจะออกไปทำงานที่ห้องแลบที่ตึกภาควิชาเครื่องกลนะครับ ก็ตอนเช้าตีแบดแล้วก็ตอนบ่ายเราเข้างานกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่แลบเลยครับ ตอนนี้เราถึงตึกภาคแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราคุณป้ามาบ้านมาเปิดประตูให้นะครับ เพราะว่าผมไม่มีกุญแจ ผมขึ้นมาเอา substrate ครับ เป็นเหมือนฐานที่ใช้สำหรับการขึ้นรูปผงโลหะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเป็นงานที่ชั้นสองกัน โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปเอางานที่มีคนปริ้นเอาไว้ออกนะครับ แล้วก็เราจะปริ้นงานที่นั่งทำ support เมื่อกี้เนี่ยของตัวเองแล้วนะครับหลังจากนี้ก็วันนี้ก็เสร็จ job เรียบร้อยครับ เจอกันตอนปริ้นเสร็จนะครับ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมปริ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ ก็กำลังรอ temperature control อยู่นะครับ คือผมปริ้นงานทั้งหมดตั้งแต่วาง support ยันปริ้นเนี่ยใช้เวลา สาม ชั่วโมงนะครับ <laughs> ไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้นะครับ ปกติมันก็เวลาประมาณนี้แหละ Today's job is done งานวันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับไปเรียนคลิปที่ไม่ได้เรียนต่อนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าเราเอาเวลาที่ผม plan เอาไว้ว่าจะเรียนไปตีแบดเรียบร้อยนะครับ ตอนบ่ายก็เข้ามาแลบนะครับ แล้วก็ไปนั่งเรียนคลิปที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้ที่บ้านนะครับ ก็ผมจะมารีวิวชีวิตช่วงนี้นะครับ ทุกคนก็อาจจะงงว่าผมหายไปไหนนานนักนะครับ ก็คือช่วงปิดเทอมอะมันมันไม่มีอะไรให้ถ่ายนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาทำแลบอันนี้แหละ แล้วก็ไม่มีอะไรมากก็มาทำแลบแล้วก็กลับนะครับ กลับแล้วก็มีช่วงที่ไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวไปเที่ยวทริปสามวันสองคืนที่ระยองกับกลุ่มเพื่อนนะครับ แล้วผมถ่ายคลิปมาด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดนะครับ ผมว่าจะเอาคลิปนี้ลงก่อนนะครับ คลิปเปิดเทอมปีสามเนี่ย เปิดเทอมปีสามแล้วก็พยายาม manage เวลาในการเรียนแล้วก็การเข้าแลบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็การทำ YouTube ด้วยนะครับ ก็ผมหวังกับตัวเองว่าจะได้ลงคลิปเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าเปิดเทอมแล้วแต่ก็ยังให้ยังรับปากไม่ได้นะครับ เพราะว่าปีสามเทอมหนึ่งของเครื่องกลบางมดมันเรียนหนักมากนะครับ แล้วก็ผมมีแลบอีกนะครับ ก็ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ยังรอคลิปวิดีโอจากช่อง Thisispu นะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับทุกคน ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่รู้จะลงคลิปให้ใครดูเหมือนกันนะครับ ถึงมอแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวขอตัวไป ทำงานสักครู่หนึ่ง นะครับ งานยังปริ้นไม่เสร็จเลยนะครับทุกคน เป็นงานที่ใช้เวลาปริ้นยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับ เพิ่งเคยเจอนานขนาดนี้
เอออีแล้วเหรออีกเครื่องหนึ่งอะนะ
อ๋อเครื่องนั้นเหรอเขาเอาท่ออ่ะ
ดูครับทุกคนเมนูแรปนะครับ
โยโย
อันนี้คือข้างในเป็นไส้อะไร
ไส้ไก่กับผักเนี่ย
เฮ้ยแล้วแป้งที่ใช้คือแป้งอะไรแป้งโรตีอ่ะ
ไม่ใช่มันรับในแมคโครซื้อตามไอคอม
แล้วก็ไข่ต้ม ส่วนคนนี้ตึงนะครับ ตึงแต่เช้า
คือจริงๆอันนี้คือทำมาทำเป็นเป็นทำเลย
สองโมงครึ่งเรียบร้อยนะครับวิชานี้เป็นวิชา Heat Transfer สองโมงครึ่งกับ Heat Transfer สามชั่วโมงยาวๆ
แล้วก็แล้วก็เราจะน่าจะมี quiz ประมาณ สี่ ครั้งนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เช็คคะแนนเช็คชื่อนะ ก็ถือคติว่าก็ก็ถือว่าทุกคนรับผิดชอบตัวเอง อยากมาก็ยินดีผมสอนเต็มที่แต่ตอนนี้ก็มันก็จะคล้ายๆเดิมแหละว่าเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกด้วยความ
Finish the class ครับ Transfer Dynamic เฮ้ย Heat Transfer เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปภาคงานให้ J F J F กันนะครับ โอ้ยกล้องติดฟิลเตอร์หมอก
ไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นหน้า ทำไมไม่เดิน
ทำไมไม่กลับหลังหัน
เอาเอาเอา
ออกสื่อเตือนภัย
ครับได้ชิวๆครับ
เอสไลน์
เอสไลน์บนหัวนี้อันตรายนะบุคคลคนนี้นะ
เตือนภัยนะ
เอสไลน์ผสม
ไอโอ๊ตโอนมาห้าร้อยเดี๋ยวกูไม่เอาลง YouTube
ขอเวลาก่อน
คอนโทรลเนี่ยสนุกดีงานมัน logic ไม่เยอะ
บังคับรีโมทให้ได้ก่อน
จะซื้อข้าวแล้วกินที่หอหญิงหรือว่ามึงจะซื้อแล้วไปกินที่หอกู
ซื้อไปกินคอสโม
อ๋อโอเคคือไม่แค่จะซื้อไปกินคอสโมแล้วแต่มึง
เบนจามินเซสโก celebration นะครับ New player for Manchester United เออ ได้อยู่นะตอนต้องโดดสูงกว่านี้หน่อย กูบอกแล้ว ไม่น่ากระโดดที่เสี่ยงเจ็บตัว นี่ครับ สองฝ่าย อันนี้ฝ่ายหิว นี่ฝ่ายอะไร ฝ่ายเสริมสวย
เสริมสวยสวยกว่าพี่ มันดูดีนะ
อุ้ยไหล
ไปเลย
ไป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 
อ๋ออันนี้คือมึงดามาเพื่อให้โฟกจิ้มต่อ เออดูดี
ได้อยู่ดูดี
คือหลับตาได้ไหมอ่ะ
ตาเลย
นี่
โปะแม่งหนึ่งคิ้วอ่ะเดี๋ยวเราค่อยเขียนคิ้ว
ลูกค้าปลดหลับตานะครับ
เออหลับตา
ร้านเราช่างค่อนข้างเยอะ
เราเราทำให้เห็นสองข้างว่าข้างที่ทากับทำไมมันเหมือนกันเลยวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันต่างมันต่างมันต่าง
อันนี้อันนี้
นี่ไงกูเห็นละ
เออนี่ไง
อะไรกูหยุดอ่ะมึงโปะให้มันเสร็จอ่ะ
อันนี้กูกูต้องเชียร์ตัวร้ายอ่ะ
เออต้องเชียร์ตัวร้าย
내게로 와서 melt my heart 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You are just like one spring day.